สวยงามจริงๆ เนอร์ทำไม เอาละครับวันนี้ผมจะมา รีวิว mod ที่มีชื่อว่า Fishing Real การตกปลาที่สมจริงนะครับ ซึ่ง mod ตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยคุณแค่ ยืนตกปลาโง่ๆอยู่ริมตลิ่ง แล้วก็รอปลากินเหยื่อ ยังครับยังไม่กิน รอไปอีกครับ ก็ยังอีกครับ เฮ้ยในที่สุด ได้แล้วนี่ครับ พอเราตกปลาใช่ไหมมันก็จะมาเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้น ความยุ่งยากของมันก็คือเราจะต้องมาเจือนปลาอีกทีหนึ่ง มันยุ่งยากแหละแต่มันก็สมจริงดีแต่ข้อเสียของมดนี้มีอย่างเดียวคุณไม่สามารถที่จะอยู่บนเรือแล้วตกปลาได้ครับ ตกปลาในน้ำปุ๊บ แล้วมันก็ว่ายหนีเราไปโอเคอันนี้คือข้อเสียในมอดนี้เอาละครับสำหรับมอดนี้ก็ไม่มีอะไรละ มันก็มีแค่เนี้ยมอดไม่ก็มีแค่นี้แหละผมก็มาแนะนำให้แค่นั้นแหละโอเคครับบ๊ายบายตีลังกากดไลค์กดซับจะขอบคุณมาก สำหรับวันนี้ ก็ เจอกันครับผม